เวลาเราภาวนาแล้วจิตเราฟุ้งซ่านเราอยากทำความสงบทำสมถะ จิตมันฟุ้งซ่าน ดูไปซิมันจะฟุ้งได้สักเท่าไหร่ อย่าไปอยากให้มันหาย แต่ว่าใช้สติรู้มันไปเรื่อยจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน ดูซิเธอจะฟุ้งนานแค่ไหนก็จะตามรู้ไปเรื่อยๆอยากฟุ้งก็ฟุ้งไปแต่ฉันจะตามรู้อย่างเดียวอย่างเงี้ย เจอไม้นี้นะไอ้จิตที่ฟุ้งซ่านจะกระเด็นหายไปเลยนะ มันกลัว กิเลสนะ อย่าว่าแต่กิเลสเลยภูตผีปีศาจยักษ์มารอะไรมันกลัวไตรลักษณ์นะ มันแพ้ไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้นเวลา จิตมันฟุ้งซ่านเราไปอยากให้มันสงบนะไม่สงบอะ แต่เราทำใจสบายๆตามรู้ตามดูดูซิเธอจะโกรธได้นานเท่าไหร่จะเที่ยงไม่เที่ยงอะไรเงี้ย จะฟุ้งซ่านนานเท่าไหร่จะเที่ยงไม่เที่ยงดูเล่นๆไป แป๊บเดียวก็สงบแล้ว เพราะใจเราไม่ได้มีความอยากแต่เรามีสติตามรู้ตามเห็น จิตมีกิเลสเราตามรู้ตามเห็นไปไม่ได้อยากให้หาย ถ้าอยากให้หายนะไม่หายหรอก โทสะจะขึ้นมาแทนที่ อย่างเราภาวนานะ จิตเรามีราคะเราอยากให้หายพยายามแก้ใหญ่ แก้แล้วมันไม่หายนะโทสะก็ขึ้นมา โมโหโมโหใครโมโหตัวเอง โมโหตัวเองนี่ยังน่ารักนะ บางคนเห็นผู้หญิงแล้วจิตมีราคะ สมมติบวชอยู่นะเห็นผู้หญิงมาจิตมีราคะ ก็ไปด่าผู้หญิงเลยนะอีนี่ตัวกาลกินี มายั่วทำให้กิเลสเราฟูไอ้นี่พวกงี่เง่านะ มันไม่ดูตัวเองมันไปโทษคนอื่น เวลาเราภาวนาเราจะเห็นโทษของตัวเองนะ เราจะไม่ไปเพ่งโทษคนอื่นหรอก ตามรู้ตามเห็นอย่างที่มันมีอย่างที่มันเป็นเรื่อยๆไป ถ้าเราวางจิตให้ถูก เราจะรู้สภาวะทั้งหลายนะไม่ว่าสงบหรือฟุ้งซ่านดีหรือเลว สุขหรือทุกข์ รู้ไปเรื่อยๆถ้ารู้ได้ใจที่เป็นกลาง ไม่ยินดีไม่ยินร้ายต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวง เราก็จะเกิดปัญญาเห็นความจริงสภาวะทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนเหมือนกันหมด
เราภาวนาจะถึงจุดที่แตกหักนี่ มันจะรู้ว่าตัวผู้รู้คือตัวทุกข์ เห็นตัวผู้รู้เป็นตัวทุกข์ หาสาระแก่นสารไม่ได้ บางท่านก็เห็นอนิจจัง บางท่านก็เห็นอนัตตา บางท่านเห็นมันเป็นตัวทุกข์ แต่รวมแล้วทั้งหมดเห็นมันเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะบังคับไม่ได้ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2561